พลอย ร้องทำไมก่อนร้องทำไม
สวัสดีค่ะ Santa Channel นะคะ วันนี้นะคะเราพาซานต้ามาเที่ยวนครนายกกันนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะ ชื่อว่า Mazecape นะคะ สถานที่นี้นะคะ เราสามารถที่จะทำกิจกรรมกับน้องหมาได้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ทำกิจกรรมอะไรกับซานต้าบ้าง ไปดูกันค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึง Mazecape แล้วนะคะ ตรงที่เห็นด้านหลังนี้ก็เป็นบ่อบัวนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมทางน้ำหลายอย่างมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ไปสอบถามกับทาง staff แล้วนะคะ ก็รอแก๊งมาก่อน วันนี้แก๊งมีพี่ Chico นะคะ น้อง Sunday แล้วก็พี่วิสกี้นะคะ รวมทั้งหมดเป็น Border Collie สี่ตัวนะ ก็น่าจะวุ่นวายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะวุ่นวายแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้มีบริการอะไรมั่งนะคะ
ตอนนี้ก็มีเอ
เปิดเปิดตร่งส่วนไหนบ้างคะ
อเป็นเปิดโซนไอ้ Water Sport ตัวเนี้ยค่ะ เป็น Dog Park ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มี
ค่ะ
Paddle Board ค่ะ
อืม
แล้วก็มี Wake Board ค่ะ แล้วก็มี
ค่ะ
Knee Board อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นพวกโซฟา
อืม
หรือไม่ก็เป็นชมบัวค่ะ
อ๋อ ชมบัว
แล้วก็มี Kayak อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นกิจกรรมทางน้ำแบบสำหรับครอบครัว
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็น้องหมา
อืม น้องหมาก็ทำได้ทุกกิจกรรมเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะก็ฟรีทุกกิจกรรม เราคิดแค่เฉพาะของคนค่ะ
อา อ๋อค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็น้องหมาก็อยู่ด้วยได้ตลอด
มีชูชีพมีอะไรให้แบบ safety
ค่ะ มีค่ะมีชูชีพให้ทั้งคนทั้งน้องหมาค่ะสำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมมา
ค่ะ แล้วก็จะมีร้านอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือร้านอาหารก็จะเป็นโซนคาเฟตรงนี้ที่ลูกค้าคอย
อืม
หรือนั่งนั่งกับน้องหมาค่ะ
อืม ก็จะมีเท่าเท่าที่เห็นก็คือชั้นชั้นบนกับชั้นล่างตรงนี้อ๋อโอเค
ใช่ค่ะมีชั้นใช่ค่ะ มีสองชั้นค่ะ
นี้เราจะพามาดูในส่วนของห้องน้ำกันนะคะ อันนี้ทางซ้ายเป็นห้องน้ำชายนะคะ นี่ก็จะมีล็อกเกอร์ให้เก็บของนะคะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำสองห้องนะคะ ห้องส้วมแล้วก็โถปัสสาวะนะคะ ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำหญิงก็จะมีอ่าง ล้างหน้าสองอ่างนะคะ แล้วก็มีในโซนของล็อกเกอร์เช่นกัน แล้วก็นี่มีไดร์เป่าผมด้วยนะคะนี่สะดวกมาก ใครที่สระผมก็มาเป่าได้ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ จะมีห้องอาบน้ำอยู่สองห้องนะคะ ซึ่งมีแชมพูกับสบู่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็น้ำมีน้ำอุ่นนะคะ ไม่ต้องห่วง ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นในส่วนของห้องส้วมนะคะ สุขาก็จะมีอยู่สองห้องสะอาดมากๆเหมือนกัน ด้วยความที่เพิ่งเปิดใหม่เนาะ ใครที่มาทำกิจกรรมกับน้องๆนะคะ เด็กๆ หรือว่าน้องหมาก็สามารถที่จะมา อาบน้ำสระผมอะไรที่นี่ได้แบบเตรียมผ้าเช็ดตัวมาอย่างเดียวนะคะ อ้าวอดทนคอยค่ะกำลังจะปล่อยวัวลงไปเล่นน้ำแล้วนะจุดนี้ ไปครับ ไปครับ ไปแล้วครับ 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 โอ้น้องวัวครับ น้องวัว น้องวัวได้ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปหาน้อง Sunday แล้วครับ ตอนนี้ ตาม Sunday หน้าดูเลยนะ
ตาบอกว่าจำทำไมลงทางนี้ดีกว่า พี่ถาไอ้ตาถามจำทำไม
จำทำไมลงนู้น
นี่ของท่านชายค่ะ คนนี้คือท่านชายนะคะ เอาไปพี่โก้ไป
ไปตาไปเร็ว
เร็วลงหนึ่งสองสามไปนี่โก้มาทางนี้
ไปนู่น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  เก็บเลยเก็บเลยเร็วเร็วเร็วไปเร็ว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  อุ้ยอุ้ยอะไร
โอ้ยเก่งค่ะ
มันลึกลงอ่ะมันลึกลงเรื่อยๆอ่ะแม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋า
มามานี่มา
อะไร ตาหยิบหยิบบอลหยิบบอลให้หน่อยตา ตาหยิบบอลให้หน่อย ตาไม่เอาให้พี่โก้เลย ตาไม่เอาพี่โก้เลย
เก่งมากเลี้ยวซ้ายลูกไปก็ไม่ใช่
ไม่กลัว ไม่กลัวกลับมาแม่จ๋า
โอเค
แม่จ๋าแม่จ๋าอ่ะหนึ่ง
อ่ะ
สองไป ไปนู่นไปอ้อมนู่น
ตาไปเอาให้พี่กุ้งเลยดิ
ตามมาเร็ว มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็วซานต้ามาเร็วขึ้นมาเอาขึ้นมา เก่งมากซานต้า กิกกี้ลงหรือเปล่ากิกกี้ลงหรือเปล่า กิกกี้ลงไหมไปไปไป หนึ่ง
ก็ไปขึ้นไป
สอง สาย
ตาไป
อ่ะเออนี่ คอย
คอย
วิสกี้ทางนี้ลูก
ไอ้โตบอกว่ากูสวยสุดแล้วเนี่ย โต โต
ตอนนี้เรากำลังจะลง Paddle Board แล้วก็มีเรือที่เป็นเรือถีบด้วยนะคะ นี่ยังไม่ได้เริ่มเลยก็เหนื่อยแล้วนะคะ นี่ห้าโมงแล้วนะ นี่ห้าโมงยังไม่ได้ลงบึงเลยนะ ซานต้านั่งลงไปแล้วนะซานต้าคอยไม่โดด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 ซานต้าคอยซานต้าคอยแม่ไม่อยากตกน้ำซานต้าคอยซานต้าคอย คอย
พี่คะ ถ้ามีเสียงกรี๊ดก็หันมามองนิดนึงนะ
มีเสียงกรี๊ดหันมามองด้วยนะ ตาคอยตาคอยตาคอยคอยซานต้าคอย หา Sunday ไป ไปหา Sunday ไป หา Sunday เร็ว ซานต้าได้โดดน้ำหนีเราไปแล้วนะคะ <laughs> เหลือแต่เราอยู่บน paddle board เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่นู่นตรงนู้นเป็นศาลาพักกายใจ สำหรับพักเหนื่อย บึงนี้ใหญ่มากนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็น บึงแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะคะก็เดี๋ยวคง พายเรือกันอีกสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อย พักกัน <laughs> โหบึงมันกว้างใหญ่มากทุกคน ไปก่อนนะ จับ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 เย้ มาเร็ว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 ดัมเบลอยู่ไหนตามมาตามมาตามมานี่ ซานต้ามา ซานต้ามาเร็ว มาหาแม่เร็ว มาหาแม่เร็ว เหนื่อยแล้ว ในที่สุดซานต้าก็เหนื่อยนะคะว่ายว่ายไม่หยุดไม่หย่อน <laughs> เดี๋ยวให้ซานต้าไปพักที่แพกันก่อนนะ
ร้องทำไมก่อน
ร้องทำไมก่อนร้องทำไมก่อน
อยากลงอยากลงน้ำ Sunday ทางนี้
หมายถึงกล้องอะระวังร่วงนะ ป้าร่วงไม่เป็นไรแต่ว่ากล้องป้าอย่าร่วง
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
โอ้ Sunday เย้ Sunday เก่งมาก อ้าวอ้าวโง่คู่ <laughs> ไปไหนอะ นี่ตอนนี้เรามาอยู่กันที่แพ กลางน้ำกันแล้วนะคะ นั่งได้ประมาณสักหกถึงแปดคนได้นะคะชิลมากตอนนี้ลมเย็นมาก อุ๊ย อุ๊ยใครทำอะไรอยู่นะบ๊ายบายน้องเกดเด็กๆก็มาได้นะคะเด็กๆมาจากเรือใช่ไหมเขามีเรือหลายแบบมาก Paddle board ก็มีเรือถีบก็มีเพราะบึงตรงนี้ค่อนข้างใหญ่มาก สามารถมีกิจกรรมทางน้ำได้แบบหลากหลายคือพายแบบวนไปอะเนี่ยพายวนไปแบบกว้างมาก เหนื่อยมาก ยังปลอดภัยดีสำหรับเราที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ นี่ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินสวยมากนะคะพายเรือจากนู้นตรงนู้นแล้วก็มาถึงตรงนี้ นี่ ทุกคนสนุกสนานตกน้ำกันบ้างหมาก็ว่ายมาซานต้าก็คือว่ายจนเหนื่อยสองสี่พี่น้องเสื้อส้มเสื้อเสื้อเหลือง
คอยคอย คอยคอยคอย ต้าบอกแม่ผมมาเก่งไปหมดแล้วเนี่ย
หลังจากที่ไปเล่นน้ำอันเหน็ดเหนื่อยเราก็มา dog park กัน ซานตา นี่ตรงนี้เป็น dog park นี่ตรงนี้ก็จะมีบ่อให้น้องๆเล่น สองบ่อนะคะสองบ่อจิ๋วๆ ในส่วนของสนามอันนี้นะคะก็ยังมีในส่วนของบ่อน้ำเล็กๆนะคะให้น้องหมาเล่นได้อีกไม่แน่ใจว่าอันนั้นคือบ่อโคลนหรือเปล่านะคะ ไปละพี่โก้ไปละ หนึ่งสองปุ๊บ แต่ตรงนี้จะเป็นบ่อแค่ตื้นๆนะคะ น้องๆที่เป็นตัวเล็กๆก็น่าจะว่ายได้ขาไม่ถึงแต่ตาซาต้าก็คือสบาย
ก็ ก็ จ้าจ้ะ one two three ไป โอ้ยเป่าลูก มา Chico มา แม่โยนให้ one two three ไป ตาเอาขึ้นมาด้วย
จูงมันชีพอ๋อ
ตาเอาไว้ไหนอะลูกดัมเบลต้า
ตรงนี้นะคะเป็นส่วนของพื้นที่อาบน้ำหมานะคะนี่มีไดร์เป่าขนให้เรียบร้อยก็มีอ่างอาบน้ำให้ด้วย มีเด็กดื้อไม่ยอมขึ้นออกจากบ่อ พอแล้วลูก
เล่นทั้งวันแล้วนี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วหยุดหยุด
อาบน้ำอาบน้ำกันอาบน้ำกันครับ
อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำกันครับอาบน้ำกัน
ซานต้าไม่ยอมไม่อยากอาบน้ำ
อาบน้ำกันลูก อาบน้ำกัน
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาทุ่มหนึ่งแล้วนะคะเราก็ทำการอาบน้ำเป่าขน หมาหมาของเราทั้งสี่ตัวเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ที่นี่ปิดตอนหกโมงเย็นนะคะแต่ว่าเขาก็บอกว่าเลทได้ถึงทุ่มหนึ่งเนาะเราอยากได้พระอาทิตย์ตกดินไงก็เลยถ่ายแบบกว่าจะกลับมากว่าจะอาบน้ำอะไรอย่างนี้เนาะก็เลยเลทนิดนึงนะคะก็เป่าขนวนกันไป นะคะ อ่าสภาพก็จะมีความเหน็ดเหนื่อยแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินแล้วก็ค่อยกลับกรุงเทพกันนะคะ ทริปนี้ก็ไม่รู้ว่า <laughs> จะได้อะไรกันเยอะหรือเปล่านะ เพราะว่าวุ่นวายมากจริงๆ คือหมาก็แบบสี่ตัว แล้วก็แบบโดดลงขึ้นขึ้นลงลงกันอู้ย ปวดหัวมาก แต่ว่าซานต้ามีความสุขมาก happy ทุกคน happy ทุกตัว happy มากนะคะ ซานต้ากับ Sunday ก็คือแบบว่ายน้ำแบบสนุกมาก ว่ายน้ำกลางบึงใหญ่แบบ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าจะแบบว่ายกันได้แบบนานมากอะไรอย่างนี้นะ ก็ใครสนใจนะคะ อยากจะมาลองกิจกรรมทางน้ำกับที่ Mazecape นะคะ ก็ลองมาได้นะคะ Mazecape นะคะ อยู่จังหวัดนครนายกนะคะ ใกล้กรุงเทพมากๆ ประมาณแค่ชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้วนะคะ รับรองเลยว่าถ้ามาตามรอยก็สนุกแน่นอนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Santa Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลา Santa ไปเที่ยวที่ไหนหรือไป Review อะไรนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย